กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาแนะนำวิธีให้อาหารปลาแบบใดให้ปลาของเฮามันจดจำแล้วก็ให้ปลามันฉลาด ขึ้นรู้จักเวลาในการกินอาหารเนาะ นี่เลยอาหารของเฮา เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นนี้เนาะเป็นอาหารปลาดุก เออเฮาก็สิมาให้กับปลาคาร์ฟ มาเลยมาเลย ปกติปลามันก็สิอยู่ฝั่งนั่นเนาะ มันสิอยู่ฝั่งนั่นนำแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้แน่ มื้อนี้มันก็สิมาอยู่ฝั่งนี้หลายแน่เพราะว่ามันถ่ากินอาหาร การที่เฮาสิเฮ็ดให้มันคุ้น คุ้นเคย กับการกินอาหารให้มันตรงเวลา ตอนเช้าเอาให้เวลานี่ ตอนแลงให้เวลาเวลาหนึ่งเนาะ ให้มันคุ้นเคยในการกินอาหารทุกๆครั้งเลยเราก็จะ มีอันนี้ มาขออันนี้เนาะ นี่เลยปลามันก็จะเริ่มมาแล้ว เคาะไปนี่ปอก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 ใครมีกะละมังมีคุมีหยังก็ได้เนาะกระทังหยังได้หมดเป็นกระซามเป็นหยัง กะละมังอีหยังได้หมดเลยเนาะเพราะว่า
มึงเฮ็ดหยังกันเนี่ย
ให้อาหารปลา
เอาคอยเกลือปลามาโฆษณาอยู่มันอยากแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปไปไป
อันนี้เขาก็จะฝึกให้มันฝึกให้มันหู้เนาะว่าเวลาใดมันต้องกินอาหาร คันมีกะละมังกับขอกะละมังเนาะอันนี้มันสิมีมีเป็นกระถางน้อยๆครับขอปุ๊บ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 ปลามันก็จะเริ่มมาเนาะเราก็เริ่มให้แบบนี้วิธีนี้เอาไปนำใช้กับบ่อธรรมชาติก็ได้เนาะบ่อโคลนบ่อตมแบบตามธรรมชาติที่เราเลี้ยงปลานะ เราก็จะเคาะเคาะเคาะแบบนี้เนาะ ก็คือตั้งแต่วันแรกที่ซื้อปลามากับ ให้อาหารมันก็เริ่มเคาะเลยเนาะเพื่อฝึกให้มันฝึกให้มันฮู้ ว่ามันต้องมากินอาหารมันได้ยินเสียงนี่เนาะก๊อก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 แบบนี้มันก็จะฮู้แล้วว่าต้องถึงเวลากินอาหารแล้วเราก็จะเคาะเนาะให้เลยบัดนี้ อ้าวปึ้ม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดซ้อนเนาะให้ปลาเนาะปลาเฮากับบ่หลายปานใดสิเป็นปลาคาร์ฟสวยงามเลี้ยงไว้ สวยงามอ่ะ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้เนาะถือว่าเป็นเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะอย่าลืมติดตามช่องสีสุกบ้านสวนไว้นะเด้อกดนะเด้อพอได้เข้ามาเบิ่งใหม่กะ กดติดตามกันแน่บาย